กลุ่มนะครับได้สแกนออกมานะครับ ก็เหมือนกับที่กลุ่มที่2นะครับ อยู่มองดูแล้วก็จะเป็น 3แต่ผมขอสแกนใน คุณครูผู้สอนนะครับว่าที่เจอแล้วก็จะขอนำตามประเด็นในหัวข้อ
ความสนใจของตัวเองนะคะเพราะว่าหัวใจหลักสำคัญของงานแนะแนวก็คือการค้นพบตัวเองนะคะอย่างที่สองเนี่ยคุณครูจะต้องมีการสำรวจแววในเรื่องของพหุปัญญาว่านักเรียนมีความสามารถด้านใด
ไงลองเล่าปัญหาให้ฟังหน่อยสิ
ก่อนอื่น
เอา
ขออนุญาตสวัสดีท่านผอคณะคุณครูที่ปรึกษา
มีเรื่องอะไร
ชั้นม.3/2 ครับ
ครับ ครับ ผอครับสืบเนื่องจากมันมีปัญหาก็คือเด็กชายเอนะครับเนาะเด็กชายเอ ที่ย้ายมาหาเราเมื่อเทอมก่อน ตอนนี้ก็คือประสบปัญหาก็คือเด็กเขา ไม่ค่อยมาเรียนครับผมก็ได้ไปติดตามที่บ้านก็คือคุณแม่เขานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาน้ำมาให้ก่อนครับ
บทบาทผมบทบาทก็คือคุณแม่เขาก็คือ
ไม่น้ำ
ขายของพอขายของแล้วเขาแบบไม่ค่อยได้มีเวลาลูกแล้วตอนนี้ลูกก็คือ ส่วนใหญ่เขาก็กลับบ้านตอนกลับบ้านนะครับตอนเย็นกลับบ้านเขาก็ไม่อยู่บ้านเพราะว่าแม่เขาขายของ ก็เลยมีปัญหาตรงนี้เขาก็จะกลับบ้านประมาณทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็แม่ก็ไม่มีเวลาผมก็เลยได้ถามปัญหาตรงนี้กับเด็กก็คือเด็กเขาก็จะไปอยู่กับเพื่อนจะเป็นส่วนใหญ่ก็เลย ได้ชวน คุณแม่มาแบบนี้ครับ
ขออนุญาตเกริ่นนำนิดนึงครับวันนี้ท่านผอเนื่องจากท่านผอมีภารกิจแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆสร้างข้อตกลงร่วมกันแต่ก่อนอื่นที่จะสร้างข้อตกลงเพื่อจะช่วยปัญหาเรื่องเขาขาดเรียนนี้เรียนอย่างเงี้ย ข้อมูลในเรื่องของการขาดเรียนนี้เรียนเนี่ยยังช่วยได้ครับยังไม่ติดหมอสอแต่มันเป็นภาวะกลุ่มเสี่ยงถ้าเราเจอเด็กอย่างเงี้ยเราก็จะรายงานผู้ปกครองแจ้งครูประจำชั้นให้ช่วยเหลือแก้ไขกันแก้ไขมาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ก่อนอื่นอยากฟังจากปากของคุณแม่ด้วยนิดนึงว่า ลูกชายเป็นจังไหนบอกกับท่านผอให้ฟังแน่
ได้ค่ะ พอดีมื้อเช้านี่ครูแจ็คไปหาเนาะค่ะก็เลยบอกว่าให้มาพบผู้ปกครองแหน่ว่าลูกเจ้านั้นบ่เข้าเรียนก็บ่เข้าจั่งใดแล้วค่ะก็เบิกเงินไปคุมื้ออยู่ว่าไปโรงเรียนโรงเรียน อันนางก็คาแต่หาเงินกว่าสิได้เมือก็3 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าสิได้กลับบ้านก็กลับเข้ามาก็เห็นเพิ่นอยู่เดะล่ะค่ะ ถามตอนใดก็ว่าไปโรงเรียนอยู่ แม่ก็บ่รู้ว่าแม่ ว่าฮอดหรือบ่ฮอดแม่ก็บ่ได้ตามด้านนั้นพอดีครูแจ็คเพิ่นเข้าไปหา มาหาแม่แม่ก็บอกว่าไปพบผอ.แหน่ว่าช่วยกันว่าซั้นว่าลูกนี่สิบ่มีสิทธิ์สอบผู้เป็นแม่ก็ตกใจก็เลยบอกว่าเออเอาเดี๋ยวแม่สิไปนี่มื้ออื่นเช้าไปพ้อกันกับผอ.สิให้เฮ็ดจั่งใดคะแนวทางที่ให้ลูกได้ให้ลูกฉันนี่ได้เรียนจบนำหมู่เพิ่น
ขออนุญาตเพิ่มเติมเพื่อสอบถามคุณแม่ให้ท่านผู้บริการและคุณครูประจำชั้นฟังด้วยนะครับมันมีเนื่องจากคุณแม่เนี่ยก็ดูแลผมทราบว่าจากครูประจำชั้นที่ไปเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
ทราบว่าคุณแม่ดูแลลูกคนเดียว
ค่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
พ่อเขาจะมาเป็นบางครั้งนานๆมาครั้งเป็น
แต่แทบสิบ่ได้มาดอกค่ะ
อยาก เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าผมอยากเข้าใจเด็กคนนี้นิดนึงเพราะว่าเขาจะมีพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ ส่วน
มีบางอย่างที่ผมอยากเข้าใจถ้าผมเข้าใจได้จากสิ่งที่คุณแม่เล่าให้ฟัง
คือส่วนใหญ่เนาะค่ะในการหาเงินนี่ก็สิเป็นนางนี่ล่ะเป็นผู้หาเงินเป็นตัวหลักเพราะว่าเพิ่นก็โดนโดนเทื่อสิมาเราก็บ่รู้ว่าเวลาไปเวลามาเพิ่นนั่นเท่าใดดอกถ้าเห็นหน้าเขาเอิ้นว่าจั่งว่ายังน่ะค่ะจึงสิได้พ้อกันแต่เรื่องเงินเนี่ยบ่ค่อยได้ อั่นใช้นำเพิ่นดอกค่ะก็ใช้หาเจ้าของหาก็สิส่งให้ลูกตลอดว่าแต่ลูกขอ อั่นว่าแม่ไปโรงเรียนแหน่ซื้อนั่นซื้อนี่ก็สิเป็นดิฉันนี่ล่ะค่ะเป็นผู้ให้ ก็คิดว่าลูกไปโรงเรียนนี่ล่ะค่ะบ่เคยว่าลูก บ่ไปนะคะแต่มาได้ยินครูแจ็คก็โอ๊ยเมื่อยอยู่ที่ลูกบ่ได้ตั๋วเรา เราก็พยายามอยู่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่แหละก็ดูแลผู้เดียว
ตัวนี้ คุณแม่ครับท่านผอขออนุญาตสอบถามเป็นถือว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกเด้อเด้อเพราะว่าคล้ายๆว่าผมเคยคุยกับเด็กน้อยเทื่อนึงหลังจากคุณครูแจกแจงเคสมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เขาบ่นว่า นี่อาจจะจริงหรือบ่จริงผมก็บ่เชื่อผมก็ยังบ่เชื่อเด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาบ่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าเขาเศร้า เขาเครียด
อืม
ที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน แล้วก็พ่อกับแม่กำลังสิหย่าร้างกัน
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นความจริงจังไหนอยู่บ่จ๊ะ
ก็มันก็มีเนาะค่ะมีส่วนอยู่ในการทะเลาะกันเถียงกันตามประสานี่ล่ะค่ะ มันก็เกิด บางครั้งเราก็เถียงกันต่อหน้าลูกก็มี อันนี้ยอมรับอยู่ค่ะ
อืมครับครับก็ถ้าคุณแม่เปิดใจกับคุณครูเล่าให้ท่านผอฟังจั่งซี้ มันก็สิตรงกับข้อมูลที่ผมมีอยู่ว่าลูกชายเรา
ค่ะ
น้องเอนี่ล่ะเพิ่นคล้ายๆอาจจะเว้าตรงๆเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่อยากให้พ่อแม่เลิกกัน
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ขาดความอบอุ่นเพิ่นบอกจั่งซั้นเดะเพิ่นเคยเห็นเอื้อยกับ พ่ออยู่นำกันตลอดเวลาตอนนี้ก็จะมีปัญหา
ค่ะ
เวลามาแล้วมาเปิดใจ
ค่ะ
เพื่อจะมาแก้ปัญหา ลูกของเฮานี่ล่ะ ลูกของแม่แจงก็คือลูกของคุณครูแจ็คคุณครู
ค่ะ
ต่อลูกของผมคือกันผู้หนึ่ง ในเมื่ออยู่ในบ้าน อยู่ตรงนี้แล้วเพิ่นอาจจะมีปัญหาแหน่เล็กน้อยแต่ว่าปัญหานั้นทุกคน มันเหมือนที่ผมรับฟังปัญหาเมื่อกี้ว่า แม่แจงนี่ก็มีปัญหากับพ่อบ้านเนาะ
ค่ะ
แหน่นิดนึงแต่ว่า ก็เฮาต่อไปนี้ก็พยายาม เพราะว่าลูกกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ม.2นี่กำลังสิ หมู่กำลังต้องการความรักความอบอุ่นแต่ว่าสามารถจะดึงไปทั้งดีทั้งร้ายได้
ค่ะ
ดังนั้นก็มื้อนี้เชิญมานี่คือ มาช่วยกันแก้ปัญหาลูกเฮานี่ล่ะให้เพิ่นอย่างน้อยโรงเรียนของเฮานี่เป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ค่ะ
อย่างน้อยก็อยากให้โอกาสเด็กน้อยนี่ได้จบเพื่อเขาจะมีอาชีพและมีอนาคตในข้างหน้า
ค่ะ
เป็นจั่งใดมามื้อนี้ต่อว่าคุณครูแจ็คบ่ที่ไปนำอยู่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้ได้ว่าเพิ่นอยู่บ่
โอ้ยต้องขอบคุณคุณครูแจ็คเพิ่นหลายๆล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ยังติดตามให้ก็ขอบคุณผอ.นำที่ให้โอกาสเด็กน้อยเนาะค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นก็จะปรับตัวเองใหม่บ่ให้ลูกกังวลขึ้น เนาะค่ะก็จะพยายาม ตะล่อมเพิ่น ให้เพิ่นจบม.3ให้ได้ค่ะ
เมื่อเรามีความคิดเห็นร่วมกันแล้วที่จะแก้ปัญหา ทั้งทางโรงเรียนทั้งทางบ้าน ดังนั้นเราต้องมาช่วยกันได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
เพราะมันจะร่วมไม้ร่วมมืออันตอนนี้รู้แล้วปัญหาคือเด็กน้อย
บ่อยากมา
เด็กในเอนี่มาแล้วมาบ่ถึงโรงเรียน
ถึงโรงเรียน
เงินก็เบิกมาแล้ว
แม่ก็บ่จักค่ะ
ที่นี่ตอนนี้แม่รับทราบแล้วแม่ก็ต้องไปบอกลูกนำ
ค่ะ จ้า ค่ะเดี๋ยวคุยกับลูก
ครูก็สิพยายาม เฮ็ดให้เต็มที่
ค่ะ
ติดตามแล้วก็เอาเพิ่นเข้าส่วนเวลาเรียน ที่มัน ยังพอมีอยู่นี่ เฮาก็จะให้โอกาสนักเรียนเพื่ออยากอย่างน้อยก็ให้เพิ่นจบ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
เพื่อจะไปต่อสายอาชีพสายหยังก็แล้วแต่เพิ่น
ได้
ซึ่งมันเป็นการศึกษาภาคบังคับซุมื้อนี้มันก็ต้องจบอย่างน้อยกับม .3 ดังนั้น
ค่ะ
ให้ผู้ปกครอง เชื่อมั่นเชื่อมือว่า
ค่ะ
คุณครูประจำครูที่ปรึกษาเพิ่นนี่กับครูแนะแนวครูต่อนี่
ค่ะ
เพิ่นก็สิดูแลลูกเฮาอย่างเต็มที่ ก็พยายามชักจูงก็ฝากคุณครูแจ็คครูที่ปรึกษาครูแนะแนวนำพยายามหากิจกรรมที่เสริมเพิ่นเข้าไป เพิ่นอาจจะบ่เก่งในเรื่องของวิชาการเฮาก็เอากีฬาเข้าไปแต่ว่าทราบ ว่าแล้วเมื่อกี้นี่พอนั่งฟังข้อมูลแล้วว่าตอนอยู่ประถมนี่เพิ่นมักเล่นฟุตบอล
ค่ะ
ดังนั้นก็พยายามดึงเพิ่นเข้าชมรมฟุตบอลของโรงเรียนเฮาเราพยายามเอากีฬาเป็นตัวเชื่อมให้เพิ่นอยากมาโรงเรียนเพราะบางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ค่อยถนัดในเรื่องของวิชาการดังนั้นเฮาก็พยายามเอากิจกรรมตัวนี้ส่งเสริมเพิ่นเข้าไปในเรื่องของทักษะเข้าไป
ค่ะ
งานอาชีพต่างๆเสริมเพิ่นเข้าไปแล้วก็พยายาม เอากิจกรรม ให้หมู่ที่เป็นเพื่อนที่ปรึกษา YC นี่
ค่ะ
ให้ประกบเพิ่นให้ดึงเพิ่นเข้ามาในกลุ่มให้เพิ่นอยากมาโรงเรียน นะให้เพิ่นอยากมาเฮ็ดกิจกรรมตรงนี้
ค่ะ
โดยอาศัยหมู่นี่ล่ะ YC เพื่อนที่ปรึกษานี่เข้ามาช่วยเหลือ เอาคุณแม่มีหยังจะถามพ่ออีกบ่เอาคุณแม่มีหยังจะถามพ่ออีกบ่
ก็ฝากท่านผอ.กับคุณครูแจกกับคุณครูต่อเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่า นางก็บ่ค่อยมีเวลาหลายแต่ว่านางก็สิพยายามเบิ่งลูกให้ดีที่สุดคือกันค่ะ
ครับ
ผอครับก็ขออนุญาตแจ้งกับคุณแม่นำว่าวิธีการที่จะดูแลน้องต่อไปนี้ท่านผอได้ระบุแล้วหนึ่งสิมีกระบวนการ YC เข้าไปซอยแต่ส่วนที่อีก3อย่างนี่ผมต้องรายงานท่านผอแล้วก็คุณครูประจำชั้นกับคุณแม่ฟังนำว่าคือตอนนี้เฮาได้ใช้วิธีการลิงก์ระบบไลน์กันเนื่องจากคุณแม่เป็นแม่ค้าเพิ่นก็
ก็ให้แม่เฮ็ดหยังก็บอกแม่มาโลดค่ะแม่สิเฮ็ดนำ
ขายเช้าขายแลง ครับ แล้วก็ให้เด็กน้อยอยู่ในกลุ่มไลน์ของพ่อแม่ครู ให้ฮู้แจ้งเจ็บป่วยไข้สิขออนุญาตไปไสก็ให้ครูที่ปรึกษาฮู้ผมฮู้แล้วก็แม่ฮู้ท่านผอก็สิบ่ได้กังวลเพราะว่าจะใช้เทคโนโลยีและการอ่านการสื่อสารแม่ที่อยู่ตลาดที่บ่ค่อยมีเวลาถามข่าวลูกก็สิได้เห็นข่าวลูกนำถ้ามีไปเล่นกีฬากับฟุตบอลก็สิถ่ายลงให้เบิ่ง เรื่องต่อมาเรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการ หลักมันเนื่องจากเรียนบ่อยๆเนี่ยผมก็สิให้คุณครูที่ปรึกษาซอยติดตามในเรื่องของการเก็บงานชิ้นงานเขาสิบ่ได้ตกบกพร่องนะ
ไปค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึงอันที่สามก็คือคงสิมีการรายงานพฤติกรรมถ้าดีขึ้นแล้ว ก็สิบ่เว้าถึงเรื่องนี้เด้ก็สิเว้าแนวใหม่แนวดีไปนะผมก็เลยถามว่านอกเหนือจากคุณแม่จะสอดส่อง
ค่ะ